สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ ป้าคำใสก็มาว่าจะติดหม้อไฟแต่ว่าก็เหนื่อยมากเนาะ ก็โอ้เห็นคลิปแล้วป้าคำใสเสียใจมากเลยนะคะ ที่ว่า ป้าคำใสรู้ไม่ทันเกมเขาก็คือ เราขี้สงสารคนนะคะ ที่ว่าเขาไม่มีที่นอนที่จะไปเนาะ เขาก็มาเช่า เราก็ทำสัญญาเช่า แต่ว่าใส่ร้ายป้าคำใสทุกอย่าง ก็ไปก็ว่าจะจบที่ศาล ที่ศาล แล้วก็มีคลิปนู้นคลิปนี้ออกมาเรื่อยๆ มายั่วยวนเรา ถ้ามีคนประเภทนี้ มาอยู่บ้านกกอกสักสามคนนี่ โอ้โห เมืองบ้านกกอกแตกหนีหมดนะคะ เพราะว่ามันเดือดร้อนไปมากเลยนะคะ ก็ว่าคนอื่นรังแกอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ใช่ค่ะ ก็เขานั่นแหละไปรังควานคนนั้นคนนี้ คือว่าเขาสะกดไม่เป็นว่าบุญคุณนะคะ กินข้าวบ้านป้าคำใสแท้ๆ นะคะ ไปไหนเขาก็ไม่ต้อนรับ เพราะว่ากินออกมาเดี๋ยวนี้ขนาดเช่าที่นอนป้าคำใสนะคะ อยากเช่าที่นอนป้าคำใส ตอนนั้นก็มาดูแล้วบ้าน แต่ก็ไม่เอา ไม่อยู่ แล้วก็ไปอยู่บ้านครูสมจิต ก็เพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะได้เสียเงินน้อย เขาไม่อยากเสียเงินเลยนะคะ แต่ละครั้งเนี่ย ก็คุยโอดโอ้ว่าตัวเองรวยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็บอกว่ามีเงินอย่างนั้นอย่างนี้ มีทองมีอะไร พูดไปทำไม ก็คนอื่นเขามีกว่านี้เขาก็ยังไม่ได้พูด แต่ว่าคนอะไรป้าคำใสไม่เคยเห็น เกิดมาจนอายุเยอะแล้วเพิ่งเห็นนะคะ ว่าเป็นคนนิสัยแบบนี้เหมือนกับคนอะไรเนาะ ป้าคำใสยัง ก็มาก็ไม่มีคนเขาอยากพูดด้วยนะคะ ว่าเขาขอทานอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็มากินข้าวอยู่บ้านป้าคำใสนั่นแหละค่ะ คือทำบุญเราใส่บาตรก็ว่าเราเสแสร้งแกล้งทำ บ้านกกอกเขาไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำหรอกค่ะ เขาทำบุญก็คือทำบุญ คุณน่ะไปมองเขา ที่ว่าแง่ไม่ดีหมดนะคะ ก็ไปตีโพยตีพายดิ้นอยู่นั่นแหละ ถ้าคุณไม่เดือดร้อนนะมันก็จะดีมากๆนะคะทำร้ายจิตใจคนอื่นมามากแล้วก็ ยุติได้แล้วค่ะ เพราะว่าจะไปจบอยู่ศาลก็ไปจบอยู่ศาลเราก็สงบแล้วก็คือจบกันแล้วนะคะ แต่อันนี้ก็ไลฟ์ทุกวันทุกวันยั่วยวนอยู่นั่นแหละ ก็ไปเดี๋ยวก็ไปฟาดคนนั้น เดี๋ยวก็ไปฟาดคนนี้ คนอะไรทำร้ายจิตใจเขาลงคอ มาอยู่บ้านเขาแท้ๆ ยังหาเรื่องให้เขาเดือดร้อนอยู่ แล้วทำไม พูดออกไปแต่ละครั้งน่ะ ไม่ใช่ว่าคุณมีมนต์สะกดเขาไปหมดทุกคนนะคะเขารู้นะ แต่เขาไม่อยากพูดเขาขี้เกียจพูดเขาไม่อยากเถียง อันนี้ทำเหมือนเด็กโอ้ยเลี่ยเหลี่ยม คุณเช็คประวัติคุณได้นะคะ ป้าคำใสพอรู้นะคะ เลข13ตัวน่ะ เช็คดูหน่อยนะคะ เนาะ จะได้รู้ว่า เพราะอะไร คือพูดออกมาเนี่ยการกระทำนี่คุณน่ะเหมือนที่คุณพูดออกมาเป๊ะ แต่ไปโยนให้คนอื่น เขาไม่รับหรอกค่ะ เขาไม่รับหรอก ขอร้องละยุติได้แล้ว ถ้าไปจบอยู่ศาลก็อยู่ศาลสงสาร คนที่เขาเดือดร้อนน่ะ ก็เราก็โควิดก็พอแรงอยู่แล้ว แต่มาเจอปัญหาแบบโอ้โห เหมือนราคาเป็นล้านเป็นแสน โอ้ย พูดแล้วป้าคำใสอายมากเลยนะคะ ไม่มีใครจะขโมยของคุณหรอกค่ะ ไม่มีจริงๆ คุณเอาไปวางไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น อย่าตอแหลนะคะ โอ้ย ก็เคยเห็นแต่คน18มงกุฎนั่นแหละ อยากลิมิตอะไรก็เพ้อฝันไปอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น มันมีหลักมีฐานนะคะ มีพยานเรียบร้อยนะ คุณน่ะมาคนเดียว คุณก็หาเรื่องฟาดคนนั้นฟาดคนนี้ ก็ขอยุติเถอะค่ะ คุณก็เป็นได้อย่างเดียวนั่นแหละ อย่างอื่นไม่เป็นหรอก คือคนเราน่ะจะเป็นอย่างอื่น เยอะแยะ น่ะ ไม่ใช่หรอก คุณอวดว่าร่ำว่ารวยว่าอุ้ยรู้จักคนนู้นคนนี้น่ะ ก็ขอร้องละค่ะ รวยก็รวยไปเถอะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้กินกับคุณหรอก นะคะ ก็คือให้มันจบกันไป ก็เราคือชาวบ้านกกอกอยากทำมาหากิน ไม่ชอบมีเรื่องนะคะ เนาะเรื่องนี้พอหลีกได้ก็หลีกนะคะ ไม่อยากมีเลย คือว่าเสียเวลาทำมาหากินเราต้องเลี้ยงลูกเรา เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน จะมาเสียเวลาแค่นี้น่ะ มัน โอ้โห เดี๋ยวมันจะตามทัน เช็คประวัติคุณได้แล้วค่ะ คุณมาจากไหนเป็นใครนะคะ คุณเคยทำอะไรไว้ที่ไหนก็คุณเช็คบ้างนะคะ เนาะ เมืองไทยเขารู้หมดนะคะ ก็อย่าดิ้นมาก ถ้าคุณถูกก็อย่าไปหาว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้หลายนะคะ ให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจที่เขามีน้ำใจต่อคุณ ก็อย่างว่าอีเพื่อนมันไปเช่าที่นอน ที่นอนก็ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ ทำไมคุณไม่ซื้อเอาคะ คุณรวยน่ะ ทำไมไปเช่าเขาทำไม ภาษาที่นอน แบบฉันน่ะ ฉันจน แต่ฉันก็ไม่ซื้อนะคะ ก็ผ้าที่มันขาด ฉันก็เอามาปูนอนได้ แต่ฉันก็ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ อันนี้เห็นใครพูดอะไรบังคับ อย่านะ อย่างงู้น อย่านะ อย่างนี้ คุณไม่มีสิทธิ์บังคับจิตใจคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะกักขังหน่วงเหนี่ยวใครก็ได้ ทำไม่ได้ค่ะ มันมีกฎหมายทั้งนั้น ขอร้องแหละค่ะ พูดฟาดคนนั้นฟาดคนนี้ทั้งคืนทั้งวัน คุณไม่เหนื่อยเลยคะ คุณพูดอันดีๆ ที่ว่าคุณไปวัดไปวาน่ะ จิตใจคุณทำด้วยอะไร ทำไมไม่มีเมตตาสักนิดเลยนะคะ อย่างชาวบ้านกกอกเขาจนๆ เขาก็ยังมีน้ำใจอยู่นะคะ ป้าคำใสนี่ใครมาเนี่ย ป้าคำใสก็อ้าแขนรับ แต่ยังไม่เคยเห็นเหมือนคุณเลย โอ้โห อะไร ฉันพูดไปแล้วก็ คือทีแรกน่ะ ฉันไม่อยากพูด แต่ว่ามันกดดันมากๆ นะคะ อัดเข้า อัดเข้ามันก็ระเบิดนะคะ เนาะ ก็ขอร้องแหละ ถ้าแจ้งความคุณก็แจ้งไปแล้ว ทำอะไรก็ทำไปแล้ว แต่คุณก็ยังไม่พอใจ ฟาดคนนั้นฟาดคนนี้ จะเอาข้อหาอย่างงู้นอย่างนี้ เหมือนเจ้าน่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ซะเองเนาะ ขนาดค่อยยังไม่รู้ ค่อยก็โง่ ค่อยก็ว่าโง่นะคะ คุณจะด่าจะว่ายังไงก็ช่าง เดี๋ยวฉันจะไปหาปู่แล้วฉันก็จะบอกปู่เลยนะคะ ฉันสาบานเลยนะคะ ฉันไม่ได้เคยคิดจะเอาที่นอนคุณนะคะ คือว่าถ้าใช่ของคุณ คือขนมาฉันก็ไม่ได้ขนนะคะ สามีฉันขนมา แล้วก็มาว่าให้สามีฉันว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ลาออกหรือว่าอะไรนะ มันอยู่ในคลิปหมดนะคะ แต่ไม่อยากพูดมาก แล้วก็ขอร้องละ ยุติได้แล้ว ให้เขาดำเนินคดีไป อย่าไปยุ่ง อย่าไปว่า อย่าไปด่า อย่าไปเสียดไปสี อย่าทำร้ายจิตใจกันนะคะ ชาวบ้านกกอกและยูทูบเบอร์เดือดร้อนกันหมด คือป้าคำใสก็ชาวบ้านกกอกนะคะ คุณน่ะเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วย ไม่ใช่ว่าตัวโอดเบ่งใหญ่โตมโหฬารมาจากไหนทำไมพูดอย่างนี้ ยุติได้แล้วนะคะ ใครจะไปเชื่อ คุณเอาแต่คลิปตัวเองถ่ายทั้งนั้น คนอื่นไม่ได้มีคนอื่นไปถ่ายคุณนะคะ ที่คุณว่าออกมาน่ะ คุณจะได้สาบานนะคะ มันจะกลับคุณทุกอย่างนะคะ ป้าคำใสขอร้องแล้วค่ะ ยุติได้แล้ว พอได้ยินเสียงเจ้านี่ โอ้โห เสียใจมากเลยที่ช่วยคนแบบนี้นะคะ ต่อไปนี้ป้าคำใสจะถามซะก่อนว่ามาจากไหน แล้วจะเช็คประวัติก่อนนะคะ เช็คประวัติก่อน ว่าเป็นแบบไหน มีอะไรติดตัวมา เลข 13 หลัก 13 หลักมันมีนะคะ ป้าคำใสโง่ แต่ป้าคำใสก็รับว่าตัวเองโง่ ไม่ทัน ไม่ทันคุณ คุณนี่มันตลกตาแลง ที่คุณยัดเยียดให้ฉันน่ะ ความคิดของคุณ นิสัยของคุณเป๊ะเลย ที่เอาให้ยัดเยียดให้คนอื่นน่ะ ว่าฉันตอแหลอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันก็แก่แล้วนะคะ จะไปจำของคุณจะให้ เอ้า ไปส่งให้ค่อยนะเนี่ย อย่างนั้นอย่างนี้ ขนาดฉันยังเสียใจเลยว่าขนจากบ้านครูสมจิตมาห้องฉัน ให้ 100 เดียวน่ะ คุณน่ะไม่มีน้ำใจเลย มีแต่เอาเปรียบ เอาเปรียบคนนะคะ เอาเปรียบทุกอย่างเลย เสียเงินไม่อยากเสีย ใช้เขาน่ะเหมือนทาส คุณมาจากไหน ไม่ใช่พ่อใช่แม่นะ จะบอกให้ คุณให้ฉันก็คือคุณอยู่ห้องฉันนะคะ แล้วคุณมาหยิบยื่นความเดือดร้อนมาให้ฉันให้เสียเวลานี่ โอ้โห อย่างนี้มันรับไม่ได้นะคะ ก็ยุติได้แล้ว ก็ให้ทางกฎหมายเขาดำเนินการไป คุณก็อยู่เฉยๆ อันนี้ด่าคนนู้นคนนี้ ด่าฉันหาว่าอีนั่นอีนี่สารพัดอย่างอยู่ในคลิปหมดนะคะ เนาะ ก็ขอร้องละค่ะ คุณใหญ่คุณโตจ้า คุณเส้นใหญ่ ฉันน่ะมันเส้นดอกหญ้านะคะ ไม่สูงสักเหมือนคุณหรอก ยกให้ค่ะ เป็นที่หนึ่งได้เลย อ้าว นะคะ คุณน่ะมีเงิน ฉันน่ะไม่มีเงิน แต่มันก็เลือกเกิดไม่ได้ เข้าใจไหมคะ ฉันก็อยากเกิดอยู่ในกองเงินกองทอง แต่คุณน่ะเกิดอยู่ในกองเงินกองทอง แต่คุณก็ยังมาถึงนี่ มาเพื่ออะไร มาทำร้ายจิตใจชาวบ้านกกอกเหรอ หรือว่ามาเพื่ออะไร เพื่อหาอะไร ถ้ามาค้าขายเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกค่ะ เขาก็พอคุยกันได้ เขาก็คุย ที่คุณพูดออกมาน่ะ รู้ไปถึงไหนเขาอ่านออกหมดนะคะ ไม่ต้องบังคับเขาหรอกว่าให้อย่าทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้นะ มันไม่ใช่ ใครก็บังคับไม่ได้นะคะ อิสระเสรีทั้งนั้น อย่ามาบังคับใจกัน ป้าคำใสเสียใจมากเลย ฝากบอกด้วยนะคะ ยุติได้แล้ว หรือว่าคุณจะพูดก็ได้นะคะ เนาะ ก็คุณอย่าออกสื่อค่ะ เขาดูแล้ว โอ้โห รับไม่ได้นะคะ ฉันก็เบื่อที่สุดนะคะ เป็นคนแบบนี้ ก็ฝากด้วยนะคะ เช็คตัวเองด้วย เช็คประวัติตัวเองด้วยนะคะ เนาะ เลขประชาชน 13 หลักมันมีนะคะ เนาะ ว่าคุณดีคุณเด่นน่ะ ข้างหลังคุณน่ะ เขาไม่รู้นะ เขารู้นะคะ เขารู้นะคะ บอกไว้ก่อนว่ารู้นะคะ